สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนำเสนอนำเสนอ นำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ วันที่ ยี่สิบเก้านะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับหุ้นดาวโจนส์เช้านี้ก็จะออกทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับตีสามห้านาทีนะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ มาเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันที่ยี่สิบเก้านะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะตีสามห้านาทีนะเช้าๆนะครับมันออกนะดาวโจนส์ออกเช้าตีสามห้านาทีนะครับคิดว่าคนส่วนมากยังไม่ตื่นกันหรอกจะตื่นมาตอนเช้าๆลุ้นทีเดียวเลยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับโชคเงินไหลเข้ามาตั้งแต่เช้านะครับทุกเช้าทุกเช้าเลยนะอ่าครับขอให้เด้งเด้งจะได้มาเด้งเด้งเหมือนกันนะครับสองเท่าสามเท่าเลยนะอ่าประมาณนี้นะครับโชคดีแต่เช้าเช้าอารมณ์จะได้แจ่มใสนะครับ สดใสสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับเจ็ดแปดเก้าเน้นที่เจ็ดรองแปดนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับประมาณนี้นะครับอืม ส่วนแปดก็ศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามแปดสี่สี่แปดนะครับชุดวินนะครับเจ็ดแปดสองสี่ห้าหกนะครับประมาณนี้ อ่ามาดูใกล้ๆหน่อย อืม ดูใกล้ๆเด่นนะครับเจ็ดแปดนะครับ เน้นที่เจ็ดรองแปดระวังตัวรองนะครับอ่า แปดกับเก้านะครับระวังนะมันชอบ เสนอหน้านะครับส่วนตัวเด่นที่เราเน้นน่ะมัน มันไม่ค่อยจะมามันจะมาตัวที่เราไม่เน้นน่ะประมาณนี้นะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ครับ เจ็ดศูนย์เอ้ยเจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ใช่นะครับเจ็ดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งนะครับ เจ็ดสามแปดสาม แปด สี่นะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับชุดวินนะ ตามนี้นะครับครับดาวโจนส์เช้านะครับอืมเจ็ดกับแปดเป็นหลักนะครับอืมระมัดระวังด้วยตัวรองตัวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับเช้าๆนี้นะอ่าขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับโชคดีร่ำรวยนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอ่าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับอ่า